ตอนเป็นบ้านี่ หลุดออกมาแล้ว ความแนบแน่นนะของพระนะของพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะแบบ มันมีข้อเสียมันคือมันเป็นบ้าใช่ไหมมันบ้าในมุมของพระใช่ไหมแบบนับถือศรัทธา ต้องเผยแพร่ศาสนา อะไรพวกนั้นนะ พอหลุดออกมามันก็ได้ศรัทธาแบบแนบแน่นไง แล้วทีนี้ว่า คำว่าแนบแน่นอย่างนี้แล้วสุดถ้าคนอื่นที่เป็นครูบาอาจารย์แล้ว แบบเวลาทำอะไรแล้วจะเกรงใจ ทำวินัยของพระศาสดาเลยแบบเห็นคุณของพระศาสดา ก็จะไม่กล้าทำผิดวินัยแล้วครูบาอาจารย์ เขาแนบแน่นระดับไหนทำไมถึง ก็เลยงงเลย
แล้วแต่อุปนิสัยของคน
เกรงใจคุณของพระศาสดามากกว่าเลย แล้วจะไม่กล้าทำเลยแบบสยอง <laughs> แล้วองค์คนอื่นก็เลยว่าอ้าวแล้วคนอื่นทำไมเขาไม่แนบแน่น เขาก็นั่งแนบแน่นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เลยประเมินไม่ออก
ก็บอกว่าแล้วแต่อุปนิสัย บางคนก็ชอบเสี่ยงชอบลองชอบกระตุ้น เจ้าของบางคนก็เห็น ความจริงละเอียดกว่านั้นประณีตกว่านั้น หมายความว่า จะเห็นว่ามีโทษมีอะไรยังไงเขาก็ไม่ได้ทำด้วยความไม่เคารพ ทำก็เพื่อนี่แหละเอหิปัสสิโกเนี่ยก็คือเพื่อทำให้แจ้ง ในโทษของสิ่งนั้นนั้น ในผลที่เจ้าของรู้มาแล้วนั้น คือถ้ากลัวผิดหรือว่าทำผิดแล้วกลัวว่าผลจะมาถึงตนยังมีตนอยู่ที่จะรับผิดอยู่เนี่ยก็คือ คนที่เขาต้องการที่จะไปสูงกว่านั้นไปนี่กว่านั้นเขาก็ไม่สนใจความไอ้ตัวเป็นตนที่กลัวอยู่นี่ แต่แม้ไอ้ตัวที่พากลัวนะ
อ๋อ
จะทำลายตัวนี้อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ความยึดถือในตัวนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็เอาเลยก็ไปเลย
อืม
แต่ไม่ได้หวังเพื่อที่จะไปละเมิดไปทำลายแต่หวังเพื่อที่จะดู
อ๋อ
ความรู้สึกว่าโทษที่ว่าเนี่ย
ไม่ได้ทำด้วยความไม่เคารพ
ใช่ทำด้วยความ
อ๋อ
นั่นแหละ ต้องการทำให้แจ้งนี่แหละ
อ่า
นิโรธต้องทำให้แจ้งไอ้ความดับทุกข์เนี่ย
อ่า
แล้วถ้าเจ้าของเข้าถึงทำจริงอ่ะทุกข์ก็ไม่ใช่เจ้าของเนี่ยแล้วจะใครจะทุกข์ โทษนั้นมันจะมาถึงยังไงถ้ามันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมาในปัจจุบันอ้าวมันก็รู้อยู่อย่างนี้ ไม่ได้มาอย่างไงหรือมาก็จะได้รู้ว่ามันหนักแค่ไหนเบาแค่ไหนเพราะไอ้ความเป็น ความหลงที่ถือว่าเป็นเราเป็นผู้เสวยสุขเสวยทุกข์หรือว่าเป็นผู้ได้ผู้เสียอยู่เนี่ยอันนี้มันก็อุปทานเนี่ยชัดเนี่ยจะไม่เอาตัวนี้หรือจะทำลายตัวนี้ไอ้คนที่ชอบเสี่ยงแบบนี้ก็มีคือเผาบ้านเจ้าของอ่ะอยู่ได้มึงอยู่ไป
โทษในการผิดวินัยอะนะ ลองทำผิดวินัยเนี่ยนะ
ไม่ได้คิดว่าทำผิดไง
อ๋อไม่ได้คิดว่าทำผิดวินัยใช่ไหม ถ้าไม่ได้คิด ก็ได้
คือไม่ได้มีเจตนาที่จะล่วงละเมิดอย่างไอ้ข้อนั้นเลย
เออถ้ามันไม่มีเจตนา
แต่ดูไอ้ผลของกรรมเนี่ยที่ทำเนี่ยซึ่งกรรมนี่จะเรียกว่าผิดหรือถูกก็ช่างมัน
อ่า อ่า
ไอ้ความผิดความถูกไอ้คน มีความเข้าใจชำระความเห็นถูกต้องแล้วเนี่ยต้องเห็นว่าเป็นสังขารด้วยกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องเห็นเสมอกันนะ คุณและโทษเนี่ยคือสังขารเสมอกัน
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ผิดคือโทษถูกคือคุณเนี่ย
อืม
ก็คือเท่ากัน ซึ่งต้องการที่จะเอาความยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ไอ้ตัวที่ไปยึดในความดีความชั่วอะไรต่างๆเนี่ย ต้องการที่จะตัดมือตัวนี้ออกก่อนอยู่แล้วว่าเวลาตัดออกแล้วมันเป็นยังไงหรือว่ามันกลัวมันเป็นยังไงมันกลัวไม่กลัวเป็นยังไง มันก็ต้องพิสูจน์หมดนั่นแหละ ไอ้ที่อยากได้อยู่นั่นคือกลัวอยู่แต่ผู้ที่เขาไม่อยากได้เขาอยากหลุดพ้นจริงแม้ว่ายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย ก็เข้าใจว่าถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางได้จริงๆจะพ้นทุกข์จริง มันก็ต้องทำ ไม่ได้จงใจที่จะทำนะแต่ถ้าเกิดว่าพลาดอะไรบ้างมาบ้าง แล้วก็ลองดูซิผิดแล้วมันเป็นยังไงอะไร คือคนที่มีนิสัยอย่างนี้มันก็มีนิสัยอย่างนี้ก็มี ความเคารพแต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน
อืม เข้าใจอยู่
นั่นแหละ คือน้อมไปในเหตุที่อ้างว่าเป็นความเคารพ หรือว่าเป็นความเข้าใจเป็นความเข้าถึงแต่ละคนนะชอบไม่เหมือนกัน
อืม
พูดง่ายๆว่า ส้มตำเนี่ยเหมือนกันเนี่ยคนชอบส่วนประกอบในนั้นมีความรู้สึกชอบต่างกันเขาแต่ละคน บางคนชอบมะเขือเทศบางคนชอบพริกชอบมะเขือ เปราะอะไรของเขาแล้วแต่ชอบถั่วฝักยาวที่ปนอยู่ในนั้นนะ ซึ่งก็เป็นส่วนประกอบของส้มตำนั่นเอง
<coughs> พอหลุดบ้างมาใช่ไหม ทีนี้อะไรขึ้นมานี่ก็จะไม่ไว้ใจ ไม่มีความไว้ใจความคิดตัวเองเลยไม่เลยทั้งดี ดีก็ไม่ไว้ใจด้วย พอไล่ดูมันก็เหมือนปัจจยกะปฏิจจสมุปบาทนี่ด้วยพอเห็นสังขาร ก็เห็นวิญญาณนะพอเห็นวิญญาณก็เห็นนามรูปคือเห็น นามรูปหมายถึงว่าเห็น ตอนนี้เห็นกิเลส กับกุศลกับอกุศลชัดแบบอ๋อ นี่กุศลทำงาน นี่ตัวรู้ทำงาน คือแยกได้ละ แยกกันแบบชัดๆให้เห็นเลยนะ บางทีก็มองในมุมของสังขารก็ เวลามองในมุมสังขาร ก็จะเห็นความไม่ยึดถือนะแบบไม่ยึดถือเนี่ย ก็ถอยออกมาปุ๊บ มองสังขารปุ๊บก็ไม่มีตัวตน แต่ถ้ามองบางที เรามองในมุมทุกข์ ตอนแรกมันชอบไปปนกันกับสังขารกับทุกข์อย่างเงี้ยมันชอบไปปนกัน มันมี งงๆอะ พอเห็นสังขารแล้วก็ พอไอ้เห็นวิญญาณเห็นอยู่แล้วเพราะมัน ที่ผมบอกว่ามันชอบไปดับการรับรู้ไอ้ตัววิญญาณก็เห็น ชัดอยู่ เห็นสังขารถอยออกมาพอเห็นวิญแล้วก็เห็นวิญญาณ รับรู้รับรู้รับรู้เนี่ยนะไล่กัน ตอนนี้ก็เริ่มเห็น นามรูป คือแยกกิเลสออก เห็นมันดีดดิ้นเห็นมันชัดๆเลยมันดีดดิ้นออดอ้อน เดือดร้อน กิเลสนะ แล้วก็เห็น ถือดี ถือดีนี่เห็นนี่หน่อย คือผลักดันสิ่งไม่ดีก็คือถือดีเลย อืม ค่อยๆเรียบเรียงเลย
ก็นั่นแหละก็ให้รู้จักมัน ว่ามันเป็นตัวถือดีแล้วเราก็ไม่ไปถือเอาตัวมันแค่นั้นนะ ก็คือต้องรู้ซ้อนขึ้นมาอย่างนั้น ใช้ภาษาว่าเหมือนซ้อนขึ้นมา
แต่ในมุมของสังขารเราก็เห็นมันไม่มีตัวตนอยู่แล้วนะหรือมันยังไม่ แต่มันก็ยังมีตัวยึดอยู่ในนั้นนะ
ไอ้ไม่มีความตนไม่มีตัวตนที่เข้าใจแค่นี้ก็คือเข้าใจแค่นี้ เดี๋ยวมันก็จะมีละเอียดไปอีกเรื่อยๆไม่ใช่ว่าไม่มีตัวตนเข้าใจอย่างนั้นจะจบแค่นั้น
เข้าใจอ่ะ เห็นชัดๆเนี่ยนะ
ไม่ มันไม่ใช่มีตัวตนแค่เห็นแบบคิดที่เข้าใจแบบนั้นแค่นั้นอย่างเดียว กระทั่งไอ้ตัวที่จะไปกลัวไประวังไปรักษาอะไรก็ต้องไม่ใช่ตัวตนอีกเหมือนเดิมแม้กระทั่งไอ้ตัวที่มาบอกว่าเนี่ยเห็นความไม่ใช่ตัวตนแล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกันไม่ใช่เรา เป็นเห็นเป็นผู้เห็นเนี่ยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อที่ความรู้นั้นอย่างเดียวเหมือนกันไม่ได้อยู่ที่แค่นั้นอย่างเดียว ก็คือถ้าถอยก็ถอยไปเรื่อยถอยจนเป็นระบบถอยไปเลย ถ้าวางก็คือวางซ้อนจนเป็นระบบวางจนกระทั่งวางแม้กระทั่งความรู้สึกว่าวางไปด้วยนั้น มันก็จะละเอียดไปอีก คือเราจะมีความเป็นเจ้าของอยู่ ตามธรรมชาติจากสิ่งที่หยาบสิ่งที่ต่ำจนกระทั่งถึงสิ่งที่ละเอียดประณีตไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดนี่ต้องไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยนั่นน่ะยากที่สุด ไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลยก็คืออนัตตาเลยไม่ใช่ตัวตนนี่นะ ถือว่าเจ้าของไม่มีอำนาจต่ออะไรเลยไอ้ที่มีอำนาจก็คือ ธรรมชาติ ที่เป็นธรรมที่ต้องเกิดร่วมกันธรรมที่เป็นคู่ปรับกันซึ่งเป็นเรื่องของเขาทั้งหมด ซึ่งไอ้ตัวที่เห็นเนี่ยก็ต้องถูกนับเข้าเป็นธรรมชาตินั้นด้วย ซึ่งจะนับยังไงและตัวเองจะอยู่ยังไงก็กระจายออกให้มันครบ กับไอ้สิ่งที่มันมีอยู่นั่นแหละ มันกระจายยังไงหรือว่ามันตัดตอนจากสิ่งเหล่านั้นยังไงอันนี้ก็ต้องให้ชัด ชัดกว่าเขาขึ้นมาอีกชัดกว่าขึ้นมาอีก มันก็จะเป็นอย่างนั้น เข้าใจเป็นเกณฑ์ได้ไม่ใช่ได้เนี่ยไม่เที่ยงเนี่ยเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตาเนี่ยเป็นเกณฑ์ก็เกณฑ์นั้นไปวัดความรู้ ของเหตุการณ์ที่เจ้าของเข้าใจ ของอารมณ์ของจังหวะที่รับรู้ของสติ ของปัญญาเนี่ย เทียบดูว่า ความไม่ใช่ตัวตนที่เข้าใจที่แรกกับไอ้ความไม่ใช่ตัวตนตอนที่เห็นชัดหรือว่าตอนเห็นซ้ำซากเห็นมั่นคงเห็นแน่นอนอย่าง ดีของเรื่องนี้เราเป็นยังไงต่างกันแค่ไหนหรือยังไม่ต่างกันก็ดูต่อไปจนกว่าจะเห็นว่ามันต่างกัน อย่างกระทั่งความไม่เที่ยง ไม่เที่ยงที่เข้าใจทีแรกหรือไม่เที่ยงที่เห็นที่แรกว่าเป็นแบบนั้นกับไม่เที่ยงที่เห็น เข้าใจละเอียดขึ้นกว้างขวางขึ้นสลับซับซ้อนมากขึ้น จนกระทั่งไม่เที่ยงที่เข้าใจเห็นชัดๆเลยว่าคือไม่ต้องมีคำแปลไม่ต้องมีอะไรเลยก็รู้สึกได้เลยขึ้นมาเลยเนี่ยมันจะต่างกันยังไง มันจะประณีตไปอย่างนั้น ไม่งั้นท่านจะบอกว่าพระอริยะขั้นต้นก็ พิจารณาขันธ์ห้าหมายถึงว่ารู้แจ้งในขันธ์ห้า ขั้นกลางก็ขันธ์ห้าจนกระทั่งพระอรหันต์ก็เข้าใจในขันธ์ห้าก็รู้แจ้งในขันธ์ห้าเหมือนกัน หลุดพ้นต่างกันกับวางจากขันธ์ห้าเดิมนั่นแหละ ด้วยความวางที่ละเอียดกว่ากัน สังขารที่ว่าทั่วไปเนี่ยก็รวม จนกระทั่งถึงไอ้ตัวมรรคที่เดินอยู่นั่น ก็จัดเป็นสังขาร สังขารนี่ก็คือธรรมที่เป็นไปพร้อมเหตุปัจจัยเนี่ย หรือว่าสังขตธรรมเนี่ย ถ้าเป็นภาษานิ่งๆภาษาตายแล้วก็คือสังขารโดยทั่วไปเป็นสังขารแต่เป็นภาษาที่แสดงสถานะก็คือสังขตธรรม ไอ้ที่มันเป็นไปกับสังขารหรือว่ามันทำให้สังขารเป็นไป แล้วสังขตธรรมที่ประณีตที่สุด ก็คือมรรคมีองค์แปดนี่ ซึ่งถามว่าอะไรจะไปรู้มรรคมีองค์แปดนั่นแหละ <laughs> ก็หมายถึงจิตหมายถึงวิญญาณหมายถึงอะไรก็ไม่รู้อะที่มันจะรู้ขึ้นมาตอนไหน ซึ่งแน่นอนไอ้เนี่ยก็ต้องไม่อยู่ในอำนาจของใครผลักดันให้เป็นไปตามธรรมชาติซึ่งไอ้ธรรมชาติที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้าของที่เป็นตัวโง่ที่พยายามสร้างมานั่นแหละ แล้วพยายามรักษาแล้วพยายามอดทนต่อไปเนี่ย จนเห็นว่าไอ้ความพยายามของเจ้าของที่ผ่านมาเนี่ยตัวเจ้าของที่พยายามสร้างมาก็เป็นของธรรมชาติซึ่งเจ้าของไม่ได้มีสิทธิ์จริงๆเลยตั้งแต่ทีแรก มันก็จะเห็นความเป็นอนัตตาจากละเอียดคืนไปหาความเริ่มต้นทีแรกแล้วก็เห็น ความต่างระหว่างความเข้าใจอนัตตาที่เห็นจากที่แรกมาสู่ความเข้าใจที่เป็นท่ามกลางแล้วความเข้าใจที่ประณีตที่สุดจนกระทั่งแบบไม่จำเป็นต้องไปเข้าใจอีกแล้ว ไม่ต้องมีอะไรให้รับรู้อีกแล้วไม่มีตัวรู้ไม่มีสิ่งที่รู้ด้วยเนี่ยมันก็จะดับอย่างนั้นได้ แล้วท่านทำนิโรธให้แจ้ง ถามว่าอะไรจะไปแก้นิโรธ วิญญาณ ไอ้วิญญาณนี่แหละ กว่าจะรู้ทำงานเป็นผู้รู้ได้จริงๆยากที่สุดเพราะมันก็ยังทำงานใส่เครื่องแบบตัวอื่นอยู่ มาเป็นสติเป็นสมาธิเป็นปัญญาพวกนี้ก็วิญญาณทั้งสิ้นเจตสิกฝ่ายกุศลนะก็คือนามธรรมนะเอา นามธรรมก็เป็น เหมือนกับว่าเป็นภาคตัวประกอบของวิญญาณ ที่ว่าเป็นแอปพื้นฐานเลยต้องมีประจำเครื่องเลย เครื่องจักรที่ทำหน้าที่ประมวลกรรมมาเรียกว่าสัตว์บุคคลเนี่ย เครื่องจักรเลยนะเครื่องจักรคนเนี่ยนะ หมุนเอาพลังกลมา พลังกลก็ที่เจ้าของทำแล้วทิ้งไป ในการเวลาในความว่างเปล่า ในสังขตธาตุทั้งปวงนี่แหละ ในโลกธาตุนี่นะจะเรียกว่าทำหรือไม่ทำก็เถอะ ทิ้งไป สัญญาธรรมชาติมันก็บันทึกไว้ให้ นั่นแหละเรียกว่าวิบากกรรม สัญญาที่เป็นสัญญาโดยรวมนะ สัญญาภาพรวมนะ ซึ่งก็เป็นสาธารณะสำหรับจิตทุกดวงที่เขาไปใช้ได้สังขารก็เหมือนกันจริงๆไอ้ข้อมูลเนี่ย สัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเป็นสาธารณะเป็นของรวม แต่ว่าเราแต่ละตัวแต่ละตัวก็ถือว่าเป็นของตัวเองของตัวเอง เนี่ยมันยังมีเป็นตัวอยู่แค่นี้เอง
อืม
ทำยังไงจะให้มันถอนจากเราเขาเนี่ยได้ ซึ่งอะไรจะเป็นตัวถอนมันก็ต้องตัวมันนั่นแหละ แต่ระหว่างทางนี่ก่อนที่ว่าตัวมันจะถอนตัวมันตัวมันก็ผ่าน การใช้เครื่องมือของเขาเช่นใช้อาศัยสัญญามาช่วยให้ช่วยจำอาศัยสังขารมาช่วยคิด อาศัยสติสมาธิปัญญาจนกระทั่งอาศัย หลักปฏิบัติธรรมกุศลทั้งหลายโพธิปักขิยธรรมโพธิปักขิยธรรม อินทรีย์ห้าพละห้านะครับอินทรีย์ภาวนาทั้งปวงเนี่ย มาช่วยเพื่อให้มันเห็นแต่ทั้งหมดที่ช่วยเพื่อให้ตัววิญญาณเหี้ยเองเนี่ยเห็นในสิ่งเหล่านี้แต่มันพึ่งเขาว่ามึงเห็นอะไรมึงบอกกูมึงบอกกูอยู่นั่นเข้าใจป่ะ
อืม
ถ้าเทียบเป็นคนนะก็คือเขาช่วยให้มึงเห็นเจ้าของ
อืม
ไม่ใช่มึงไปถามเขาว่าเขาเห็นพามึงเห็นอะไร แต่ตราบใดที่มันจะรู้เห็นมันเองเนี่ย นั่นแหละการที่มันตีกลับของมันนะ ขณะที่ตีกลับที่เป็นปัจจัยการมุมดับ ไม่มีชาติก็ไม่มีชรามรณะเพราะว่าไม่มีเกิดก็ย่อมไม่มีแก่ไม่เกี่ยว ไม่มีอุปทานก็ไม่มีชาติ ก็คือเหมือนเรามองอดีตที่ผ่านไป ไม่มีอะไรตั้งอยู่ได้ แล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นอดีตคือวิบากกรรมในอดีตอยู่แล้ววิบากคือสิ่งที่ทำไว้แล้ว
อืม
ทำผ่านมาแล้ว ก็คือบันทึกประมวลผลของสังคตธรรม ใช่ของสังขารธรรม ที่ผ่านมาแล้ว วิบากเนี่ยก็อยู่ในรูปของ ส่วนประกอบของวิญญาณซึ่งเป็นของกลางซึ่งสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงใช้ด้วยกันนะ ไม่ใช่ว่าสมอง ถึงว่าแยกเป็นตัวก็เหมือนว่าสมองใครสมองมันก็เถอะ แต่สมองมันก็ใช้ลมหายใจ ใช้ออกซิเจนใช้สารอาหารเหมือนกันกับตัวอื่นนะแล้วก็ต้องใช้ข้อมูลแบบอื่น แล้วก็ใช้วิธีจำแบบเดียวกันกับผู้อื่นด้วยสิ่งอื่นด้วยเพราะไอ้ถ้าสมองมันอุตริไปจำไอ้อย่างอื่นที่คนอื่นไม่จำเนี่ยมันก็สื่อสารกับเขาไม่ได้
อืม
เราเป็นคนไทยจะไปคุยกับฝรั่งมันก็ไม่รู้เรื่อง นั่นแหละจำคนละอย่างมาเนี่ย หมายถึงในเรื่องภาษา แต่ในสามัญสำนึกพื้นฐานเนี่ยอันนี้มันก็มีภาษากลางอยู่ หยิบแก้วน้ำก็ถือว่าจะกินน้ำแหละ ไอ้นี่สากล แต่เรามักถือว่าเป็นของเรา